สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมช่วงดึกครับ สปีดเมืองพล สปีดเมืองพลครับ เก็บบรรยากาศกลางคืนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ความงามของท้องฟ้าคืนนี้ครับผม อากาศดีครับผม หลังจากฝนตกนะครับเนาะครับผม ฝนก็ตกได้ติดต่อกันได้ 2 มื้อแล้วครับ ภาพบรรยากาศรอบข้างก็สิสวยงามครับผม ท้องฟ้าบ่มีดาวครับผม แต่ก็มีพระจันทร์ให้ท่านผู้ชมได้ชมครับผม อากาศดี ท้องฟ้าสวยงาม สุดยอดครับผม นี่แหละคำโบราณเพิ่นว่านั่งชมดวงจันทร์ก็มีความสุข นั่งยิ้มคนเดียวก็มีความสุข นั่งอยู่ผู้เดียวก็มีความสุขครับผม ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฟ้าทะเลครับผม ฟ้าทะเล เก็บบรรยากาศความงามของวันนี้มาฝากเพื่อนๆ หรือท่านผู้ชมครับผม น้องใหม่ครับผม ของวงการยูทูบเบอร์ครับผม รอบๆข้างก็สิประมาณนี้แหละครับ ของท้องฟ้านะครับเนาะครับผม มีฝั่งทางพระจันทร์เนาะครับเนาะ ที่เปล่งแสงความงามออกแบบสง่างามครับผม หลายๆ คนก็อยากเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับเนาะ ครับ ฝากคลิปของสปีดเมืองพล สปีดเมืองพลแหน่เด้อครับเด้อครับผม น้องใหม่เนาะครับเนาะครับผม รายงานตัวครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ครับผม สวัสดีครับ